ก็คือต่อเนื่องจากเทปเมื่อกี้ที่เราคุยกันว่า บุญทำบุญอะไรจะทำให้เราผ่านวิกฤตโควิด -19 ไปได้ใช่ไหมคะ อันแรกก็คือต้องกลับมาทำบุญกับตัวเองเมตตาตัวเองให้มากๆดูแลตัวเองทั้งกายจิตและวิญญาณอย่างดีคำว่าดีคือดีกับกายดีกับจิตดีกับวิญญาณที่ไม่ใช่ว่าดีต่อเราอย่างบางคนบอกว่าฉันกำลังทำดีต่อชีวิตด้วยการมุมานะทำงานอย่างหนักวันละ8ชั่วโมง10ชั่วโมงนั่งทั้งวันไม่ลุกเลยอันนี้คือมันดีต่อการที่เรา บอกว่ารับผิดชอบชีวิตด้วยการสร้างฐานะอะไรแบบนี้ค่ะแต่มันดีกับร่างกายไหมมันดีกับระบบหมุนเวียนไหมมันดีกับสายตาเราสมองเราไหมอย่างเงี้ยค่ะนะคะอันดับแรกก็คือข้อนั้นทีนี้มาคุยกันต่อถึง keyword สำคัญนะคะที่ปรินเคยแบ่งปันกับเพื่อนๆใน ทฤษฎีกลับหลังหันไปแล้วนะคะ ในหลายๆเทปที่ผ่านมานะคะ keyword ข้อนี้คือปรินมามองดูว่าเอ๊ะโควิด -19 หรือว่าไวรัสที่ระบาดกันอยู่ตอนนี้มัน เข้าทำงานกับปอดของมนุษย์นะคะทำงานกับปอดของมนุษย์ก็เลยนึกย้อนกลับไปตามสไตล์ของทฤษฎีกลับหลังหันนะว่าเราจะต้องคิดในมุมที่กลับด้านกลับขั้วกับสิ่งที่หลายๆคนมองเห็นเราจะมองเห็นในอีกมุมนึงยังไงเนี่ยนะคะ คือถ้าเกิดเราเชื่อว่ากฎแห่งกรรมเราทำสิ่งใดเราได้สิ่งนั้นเนี่ยนะคะปรินก็คิดง่ายๆอะค่ะว่าการที่มนุษย์โดนโจมตีปอดนะคะหรือโดนกระทำต่อปอด อาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไปกระทำการต่อปอดของโลกหรือเปล่า ปอดของโลกหายไปนะคะป่าไม้ถูกทำลายทรัพยากรต่างๆหรือระบบนิเวศนะคะถูกทำลาย เรากำลังทำให้เสียสมดุลไปอย่างเงี้ยค่ะทำให้ถูกย้อนกลับนะคะด้วยการถูกโจมตีปอดอย่างนี้หรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้นวิธีการสร้างบุญนะคะที่ปริน คุยกับเพื่อนๆมาตลอดระยะเวลานี้ว่าการสร้างบุญใหญ่ในตอนนี้นะคะนอกจากเราจะไปช่วยบริจาคอะไรกันแล้วเนี่ยนะสร้างบุญใหญ่อีกข้อหนึ่งก็คือการ กลับมาปลูกต้นไม้นะคะกลับมาปลูกต้นไม้กลับมาซ่อมปอดให้โลกเพราะมนุษย์ก็เห็น keyword แล้วว่ามันอยู่ที่ปอดนะคะมันอยู่ที่ปอดค่ะมันอยู่ที่ระบบทางเดินหายใจนะคะฉะนั้นเรากลับมาซ่อมปอดให้โลกกันอันนี้ถือเป็นการทำบุญอีกทางหนึ่งเราอธิบายไปเทปที่แล้วนะคะว่าบุญแบบมนุษย์มงคลเนี่ยหมายถึงอะไรหมายถึงระดับสนามพลังงานที่ยกระดับขึ้นไปอยู่ใน state ของความอุดมสมบูรณ์ความสุขความไว้วางใจความสงบนะคะเป็นสุขจริงสงบแท้ไม่ใช่สุขแบบได้มาเสียไปอย่างนั้นนะคะแต่ว่าเป็นสุขแบบสงบสุขแบบอิ่มเต็มสุขแบบเมตตาเนี่ยคือ state เป็น ลำดับขั้นของสนามพลังงานบุญนะคะปรินก็เลยมาชวนเพื่อนๆในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาว่าให้ปลูกต้นไม้ค่ะ มีพื้นที่มากน้อยดูแลต้นไม้เพราะต้นไม้คือปอดของโลกนะคะปอดของเราด้วยค่ะช่วยทำให้เกิดออกซิเจนช่วยฟอกอากาศนะคะก็จะเห็นว่าตอนนี้กระแสการปลูกต้นไม้มาแรงแต่ว่าอาจจะเป็นไม้ประดับใช่ไหมคะหรือว่าบางคนก็เข้าถึงแล้วก็จะไปในแนวของเกษตรอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเลยแต่มันจะยังไม่พอค่ะจะต้องทำมากขึ้นไปอีกโดยเฉพาะพวกเราทุกคนนะคะการที่เราได้เกิดมาร่วมยุคโลกเดียวกันในยุคนี้เนี่ยแน่นอนว่าเราต้องเคยทำมหกรรมมหภาคของกรรมเอาไว้ร่วมกันฉะนั้นเราจะนิ่งดูดายไม่ได้นะคะสำหรับความคิดเห็นปรินนะก็คือว่าเราต้องมีส่วนนะคะทำให้สิ่งต่างๆมันดีขึ้นนะคะบุญใหญ่ที่ปรินคิดว่าเพื่อนๆควรทำก็คือปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ให้เยอะขึ้นในบ้านเราปลูกใส่กระถางมีดินมีที่ปลูกต้นไม้ก็ขอให้ปลูกเป็นไม้ที่กินได้ก่อนอันดับแรกนะคะเพราะว่ามันจะไปสอดคล้องกับข้อที่1คือเราจะต้องหาอาหารที่ดีให้กับชีวิตจากนี้ไปนะคะต่อให้คุณมีเงินถ้าเกิดว่าไม่มีอาหารดีๆให้คุณซื้อกินคุณก็ไม่มีที่จะให้ซื้อนะคะฉะนั้น ก็ปลูกต้นไม้ที่กินได้รอบบ้านในกระถางทำยังไงก็ได้มันมีวิธีทำเยอะมากเลยค่ะนะคะปลูกสิ่งที่คุณกินรอบบ้านคุณอย่างเงี้ยค่ะมันจะช่วยทำให้เกิดพื้นที่สีเขียวพื้นที่ปอด โลกของเราจะถูกการได้รับการซ่อมแซมปอดนะคะแล้วอย่าไปใช้สารเคมีใช้สารเคมีกับโลกก็มนุษย์ก็เลยต้องมารับกรรมด้วยการกินยาปฏิชีวนะกันเป็นขนมกันอยู่ตอนนี้ค่ะเนี่ยค่ะเวลาเราคิดย้อนกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยมันจะเหมือนจับแพะชนแกะก็ได้แต่มัน ก็ตอบโจทย์ข้อคิดเห็นของเราได้เหมือนกันน่ะจริงไหมคะเราเอาสารเคมีใส่พื้นโลกเราทำลายแม่จักรวาลพ่อจักรวาลแม่โลกของเราเราทำลายทรัพยากรแม่ดินน้ำไฟลมของเราผ่านสารเคมีเราก็ต้องมากินสารเคมีกันเป็นขนมนะคะกินยาเคมีกันแล้วก็รักษาโรคไม่หายสักโรคหนึ่งเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะมันเป็นเพราะอะไรเนี่ยปรินก็มามองว่า keywords มันน่าจะเป็นปอดฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่จะฟื้นฟูให้สภาวะพลังงานของโลกเนี่ยยกระดับขึ้นกลับมาเป็นโลกที่อุดมสมบูรณ์กลับมาเป็นโลกที่ปลอดภัยสำหรับมนุษย์ก็คือต้องมาดูแลสิ่งแวดล้อม เริ่มต้นจากต้นไม้นะคะเริ่มต้นจากการเพิ่มพื้นที่สีเขียวเริ่มต้นจากการปลูกฝังเด็กๆแล้วก็ทุกคนนะคะบางทีโตแล้วก็ยังต้องมาปลูกฝังอยู่ก็มีนะคะด้วยการรักษาต้นไม้แหล่งน้ำลำธารนะคะสิ่งแวดล้อมต่างๆและง่ายที่สุดเลยก็คือการปลูกป่านะคะในรายการเก่าๆปรินเคยนำเรื่องราวของแต่ละประเทศอะค่ะมาเล่าให้คุณฟังว่าแต่ละประเทศเขาทำยังไงที่ บางประเทศเขามีนโยบายหรือว่ามีโครงการนะคะทำพื้นที่ป่ากันยังไงค่ะอันนี้คือคุณจะดูได้เลยว่าพอถึงช่วงเวลาอย่างสมมติกักตัวเนี่ยบ้านเมืองเขาก็จะต้องมีออกซิเจนค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะมีความชุ่มชื่นอย่างเวลาเรากักตัวหรือเวลาที่เราแบบไปไหนไม่ได้อยู่ในสภาวะตึงเครียดเนี่ยระหว่างเราอยู่กับเมืองคอนกรีตนะคะป่าคอนกรีต แล้วก็อีกคนนึงอยู่กับป่าไม้เนี่ยคุณว่าคนไหนสุขภาพจิตจะดีกว่ากันในยุคที่คนเครียดเนี่ยนะคะระหว่างอยู่กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งวันกับคนเครียดคนหนึ่งได้ไปนั่งไปนอนเล่นใต้ต้นไม้ดูนกดูไม้ฟังเสียงนกนะคะ ได้นอนกลิ้งเกลือก grounding พลังงานกับพื้นดินเนี่ย คุณว่าใครจะได้รับการบำบัดเยียวยาทั้งกายจิตและวิญญาณมากกว่ากันเนี่ยค่ะฉะนั้นยุคต่อไปนะคะเรามองข้ามช็อตไปเลยค่ะว่าถ้าหมดตรงนี้ไปหรือมันเริ่มซาไปนะคะสถานการณ์เริ่มดีขึ้นยังไงมนุษย์ที่ พอจะเล็งเห็นเนี่ยเขาก็จะต้องคิดได้แล้วค่ะว่าเราจะต้องกลับมา อยู่กับธรรมชาตินะคะดังนั้นปรินจึงขอ ให้เป็นข้อคิดเห็นไว้อะค่ะว่า keyword ตอนนี้ที่โรคระบาดมันบอกเราคือมนุษย์ถูกทำให้เจ็บป่วยเนี่ยโดยอวัยวะสำคัญคือปอดนั่นแปลว่ามันมีเหมือนเป็นกุญแจไขมาแล้วว่าถ้าคุณต้องการจะแก้ไขเรื่องนี้นะคะก็หยุดทำร้ายปอดของโลกและนะคะเพิ่มเสริมพลังบุญพลังกุศลให้ มนุษยชาติด้วยการสร้างปอดคือปลูกต้นไม้ อันนี้ลองทำดูนะคะมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรค่ะมีแต่ได้กับได้นะคะปลูกแล้วได้กินปลูกแล้วได้ชมปลูกแล้วมีความสุขนะคะลดค่าใช้จ่ายในบ้านได้กินของดีๆด้วยและที่สำคัญเรื่องที่ปรินพูดจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่เป็นไรถ้ามันจะเป็นการช่วยโลกขึ้นมาโลกได้รับการเยียวยาและมันดีมันก็ดีค่ะแต่ถ้ามันไม่เกี่ยวโอ๊ยปรินพูดเลอะเทอะเพ้อเจ้อก็ไม่เห็นจะเสียหายอะไรกับการที่เราจะเพิ่มต้นไม้ให้กับโลกอีกสักกระหย่อมกระนิดกระหน่อยบ้านเราก็ยังดีนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันกันกับ keyword สำคัญคือการซ่อมปอดให้โลกและมนุษย์ก็จะได้ผ่านพ้นวิกฤตที่ปอดเราถูกทำร้ายตรงนี้ไปได้ค่ะ